สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu Mu X
ค่ะ เข้าสู่ช่วงที่ 2 กันแล้วนะคะเทคนิคการตีไกล
ครับ
on the tee ค่ะ แล้วก็วิธีการลดสกอร์ on the green ค่ะ
ในช่วงของ On the Tee นะครับในสัปดาห์นี้เป็นคิวของโปรนพนพคุณวงหล่อนะฮะในชื่อ
ค่ะ
On the Tee เนี่ยชื่อตอนว่าเนินเพิ่มระยะ เนินมันจะเพิ่มระยะได้ยังไงอ่ะ
เนินเพิ่มระยะนะคะ
ต้องติดตามชมนะไม่น่าเชื่อเนินเพิ่มระยะ
ค่ะ แล้วก็ในช่วง on the green ค่ะ เป็นช่วงอะไรเอ่ย
ในช่วงของ On the Green นะครับเป็นคิวของปนพเช่นเคยนะครับปนพนพคุณวงหล่อนะครับรวบ
ค่ะ
2 ตอนทั้ง On the Tee On the Green เลยนะครับในสัปดาห์นี้ On the Green ของปนพชื่อว่าขวาชิปลดฉึก ขวาชิปลดฉึกนะเป็นคำของจองที่น่าสนใจมาก
ฟังชื่อแล้ว
แสดงว่ามือขวาต้องชิปและลดอาการชึกแน่นอนผมเดานะ
พูดมาซะอย่างนี้แล้วนะคะ วันอยากจะทราบแล้วนะสิเราเชื่อว่าท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
ก็อยากจะทราบด้วยเช่นกันติดตามกันเลยดีกว่าค่ะทั้งสองช่วงค่ะ
ครับผม ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Tee ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามไดกอล์ฟนอร์ทปาร์คนะครับอยู่กับโปรนพนพคุณวงหล่อครับผม
ครับ
วันนี้โปรนพมีทิปอะไรมาฝากครับ
ก็วันนี้เป็นเรื่องของการเพิ่มระยะนะแล้วก็การตี
ครับผม
driver ให้ได้มุมเข้าปะทะที่ถูกต้องนะเพราะว่าเรื่องของการตี
อืม
driver เนี่ยนะหลักๆสำคัญที่เราจะตีให้ลูกลอยให้ไกลให้ตรงเนี่ยแน่นอนว่าต้องตีด้วยมุมเข้าปะทะที่ถูกต้อง
ครับผม อืม
นะซึ่งนักกอล์ฟหลายต่อหลายคนเลยเนี่ยเวลาตี driver เนี่ยนะมักมีปัญหานี้
ครับ
นะคืออาจจะเป็นนักกอล์ฟที่ตีเหล็กได้ดีเลยคือผมได้คำถามมาเยอะเลยนะเวลาตีเหล็กทำไมตีแม่นลูกตีโดนเต็มๆเลยแต่ตี
อืม
driver เนี่ยกลับตีไม่ได้
อ่า
คำถามยอดฮิตเลย
ยอดฮิตมากครับเจอกันบ่อยมากเลยคำถามนี้
ใช่ซึ่งพอมาผมลองมารวบรวมข้อมูลแล้ววิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยนะ
ครับ
หนึ่งในสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้เป็นอย่างนั้นน่ะก็เพราะว่าเรื่องของมุมเข้าปะทะที่ไม่ถูกต้อง
อืม
นะส่วนใหญ่แล้วเวลาเราตีเหล็กเนี่ยเราต้องการมุมเข้าปะทะที่แบบน้ำหนักกดลงถูกไหม
ตีเหล็กใช่ครับ
ตีเหล็กเนี่ยเราจะต้องการมุมเข้าปะทะที่กดลง
ถูกต้อง
นะดังนั้นเนี่ยเวลามาใช้กับ driver เนี่ยก็หวังว่าถ้าเราตีเหมือนกับเหล็กเนี่ยลูกจะลอยไปไกลลอยโดนเต็มแต่จริงๆเราไม่ใช่นะครับเพราะว่าการตี
อืม
driver เนี่ยเราต้องการมุมเข้าปะทะแบบเสยขึ้น
คือตรงกันข้ามกับเหล็กโดยสิ้นเชิง
ตรงกันข้ามนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก็มีเทคนิคหรือว่ามีวิธีการซ้อมดีกว่าเทคนิคนี้ต้องการพื้นที่ที่เป็นหญ้าจริงๆจะมีส่วนที่เป็น
ครับ
slope นะ
slope เอียงขึ้นครับผม
ใช่ซึ่ง slope ตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้เรามีมุมเข้าปะทะดีได้อย่างไรนะ
อืม
อยากให้ท่านนักกอล์ฟนะครับเวลาถ้าเกิดว่ามาที่สนามแล้วมีพื้นที่อย่างนี้นะให้ลองซ้อมสวิงก่อนออกรอบนะครับโดย
ครับผม
ให้ลองยืนเนี่ยนะโดยให้เท้าซ้ายเนี่ยอยู่สูงกว่าเท้าขวา
ครับผมก็หรือว่าเรายืนเอียงๆเลยฮะ
ยืนเอียงหา slope
ครับผม
แต่ว่าไม่ได้ตีลูกจริงนะคือให้ทำท่า set up นะครับแล้วก็ ลองสวิงดูนะทีเนี้ยเวลาเรา set up เนี่ยนะให้ลองจินตนาการว่าแนวไหล่ของเราแนวสะโพกของเราเนี่ยนะขนานไปกับ slope นั้น
อ๋อคือไม่ต้องไปต่อต้านมันไม่ต้องไปยืนอย่างนี้แล้วทำตัวให้ตรงไม่ต้อง
ใช่
ยืนให้ตรงกับ slope เลย
ให้ขนานกับ slope นะแล้วเป็น slope ที่เอียงจากด้านเท้าซ้าย
สูงกว่าเท้าขวา
ถูกต้องครับแล้วก็ให้ลองสวิงอย่างนี้ดูนะสัก10 ครั้ง 20 ครั้งก็ได้ก่อนออกรอบ
ครับผม
เพราะว่าเวลาที่เราสวิงในลักษณะ slope แบบนี้เนี่ยนะครับ ร่างกายของเราเนี่ยจะปรับโดยอัตโนมัตินะ
ครับผม
จะสร้างมุมสวิงแบบเสยขึ้นแน่นอนถ้าโปรเชนไปยืนใน slope แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดพยายามที่จะตีอัดลงมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหน่าจะฟาดเข้าดินแน่นอน
ใช่เพราะว่า slope นั้น slope ขึ้นไปด้านบนนะเราต้องพยายามที่จะสวิงตาม slope อยู่แล้วเพื่อที่จะให้จบวงได้ทำให้แนวสวิงเนี่ยนะ เสยขึ้นด้านบนแล้ว ของแถมที่ตามมาคือจะได้วงสวิงที่มาจากด้านในด้วยนะแนวสวิงที่มาจากด้านในเป็น in to out
ครับผม
นะก็จะเป็นแนวสวิงที่จะเหมาะกับ driver อยู่แล้วแหละ
ครับผมมาจากด้านในแล้วก็เสยขึ้น
ใช่แล้วลูกที่ลอยออกไปก็จะลอยไปขวาแล้วก็ draw เข้าข้อควรระวังนะคือถ้าเกิดว่าถ้านักกอล์ฟเป็นปัญหาที่ผมกล่าวมาคือตีเหล็กดีแต่ว่าตี driver ไม่ได้
ครับผม
สันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะมีมุมที่กดมากเกินไปหรือว่าแม้กระทั่งการตีคร่อมนั่นเองก็สามารถใช้ drill นี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าถ้านักกอล์ฟเป็นคนที่มีมุมที่เป็นเสยอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้วเสยอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่ตีจากด้านในออกนอกอยู่แล้วเนี่ยไม่ควรทำ drill นี้นะ
ไม่งั้นวันนั้นรอหนักกว่าเดิมแน่นอน
รอหนักหรืออาจจะไม่โดนลูกด้วยซ้ำนะเพราะว่าเข้าในอยู่แล้วเนี่ยเราไปทำในเพิ่มเนี่ยอาจจะออกขวาตี top นะถ้าอย่างนี้จะมาโทษผมไม่ได้
ปัญหาอาจจะเกิดได้ก็ลองดูนะครับให้เหมาะกับปัญหาก็คือนักกอล์ฟที่มีแนวสวิงคร่อม ก็สังเกตได้เป็นพวกที่ตี slice หรือว่าคนที่ตีกดเนี่ยชอบตีลอดลูก
ถูกต้อง
ก็มาบำบัดด้วยแบบนี้ก่อน
ใช่ก็เป็นวิธีการแบบบำบัดแบบง่ายๆเลยแหละคือไม่ต้องเข้าสนาม drive แล้วก็ต้องมาเช็คทีละจุดไม่ต้องเลยคือมาที่สนามจริงนะหา slope สักพอประมาณ
ซึ่งสนามจริงมีอยู่แล้วนะ
มีแน่นอน
tee off ยังไงก็ต้องเป็น slope ขึ้นมา
ถูกต้อง
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณโนมากครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากทั้งหมดนี้คือช่วงของ On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Green ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามไดกอล์ฟนอร์ทปาร์คนะครับอยู่กับโปรนพนพคุณวงหล่อครับผม วันนี้โปรนพมีทิปอะไรมาฝากกันครับในช่วงของ On the Green
ก็ในช่วง On the Green แน่นอนว่าเป็นเรื่องของการลดสกอร์นะแล้วก็วันนี้เป็นเรื่องของลูกสั้น
ครับผม
เวลาที่นักกอล์ฟสมัครเล่นไปชิปเนี่ยจะมีปัญหาหนึ่งเลยที่เราได้ยินบ่อยคือชิปชิปชึกหรือว่าชิปโดนไม่เต็มลูกนะดังนั้นเนี่ยเรามาดูว่าปัญหาของการชิปชึกหลักๆเนี่ยนะครับมีอยู่2อย่างหลักๆ
ครับผม
2 ปัจจัยนะปัจจัยแรกพยายามที่
อืม
backswing เข้าใน
มากเกินไป
นะ มากเกินไปทีนี้พอเราเวลา
อ่า
backswing เข้าในมากเกินไปเนี่ยทำให้ตอน downswing เนี่ยมุมที่เข้าปะทะเนี่ยจะเป็นมุมที่ตื้น
อืม
นะครับเวลามุมที่เข้าปะทะมุมตื้นเนี่ยหน้าเหล็กก็ไม่สามารถที่จะสอดเข้าไปใต้ลูกได้
อืมไม่ชื่อก็ท็อป
ใช่
ได้หมดเลย
ใช่ก็จะมีโอกาสที่จะทั้งสองแบบเลยนะครับกับอันที่2นะฮะคือลักษณะของการที่พยายามที่จะงัดลูก
ครับผม ครับ
หรือพยายามที่จะต้องการให้ลูกโด่ง แต่ว่าทำไม่ถูกวิธีพยายามที่ใช้ข้อมือขวาเนี่ยพยายามที่จะงัดลูกขึ้นไป
อ่าครับผม อ่า
เหมือนตักขึ้นมา
ครับผม
นะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นความเข้าใจที่ผิดว่าเราต้องงัดลูกเพื่อให้ลูกลอยโด่ง จริงๆไม่ใช่
อืม
เพราะว่า sand wedge เนี่ยมันมีองศา loft ที่มากพออยู่แล้ว
ครับ
นะดังนั้นเราไม่ต้องไปช่วยที่จะงัดมันขึ้นมันก็ขึ้นอยู่แล้ว
อ่า
นะ ชิปปกติเนี่ยไม่ต้องมีการงัดนะดังนั้นก็เลยมีวิธีมี
ใช่
drill ง่ายๆ ที่ให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยลองไปฝึกชิปดูนะให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยนะครับใช้มือขวาเนี่ยจับสองมือก่อนนะจากนั้นเนี่ยค่อยเอามือซ้ายออก
ครับผม
นะแล้วไขว้หลังไว้ แล้วจับที่มือขวามือเดียวนะแล้วก็ทำท่า
อ่า
set up เนี่ยเหมือนกับการชิปปกติทั่วไป
ครับ
นะก็ยืนเท้าชิดเท้าซ้ายต่ำกว่าเล็กน้อย น้ำหนักทิ้งซ้าย
ครับผม
นะครับแล้วก็ ให้ตำแหน่งของมือเนี่ยอยู่หน้าลูกเล็กน้อย หรือว่าอยู่ค่อนมาทางซ้ายทางขาซ้ายนะ
อืม
แล้วลองชิปด้วยมือขวามือเดียวดู
ครับผม
วิธีการนี้นะครับถ้าเกิดว่าถ้าลองชิปดูแล้วเนี่ย นะมีอาการชึกเนี่ยนะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็น
อืม
2 กรณีที่เราพูดถึงก็คืออาจจะขึ้นเข้าในมากเกินไป
ครับผม
หรือว่าอาจจะคลายข้อมือก่อน ซึ่งอาการที่เข้าในมากเกินไปเนี่ยแก้ไม่ยากนะก็แค่ลากออกไปตรงๆตามเส้นที่เราเล็ง
อืม ครับผม อืม
ครับอีกปัญหาหนึ่งการคลายข้อมือก่อน อันนี้เนี่ยจะ แก้ได้โดยการจับมือขวามือเดียวนี่แหละ แรก ๆ เวลาทำ drill นี้นะเราใช้มือขวามือเดียวชิปดูเนี่ยนะ อาจจะต้องพยายามเหมือนเกร็งข้อมือขวาไว้หน่อย
ครับ
นะครับแล้วก็เวลาถ้าจบเนี่ย อาจจะยังไม่ต้อง ส่งไม้หรือว่าไม่ต้องมีการ release
ครับผม
พยายามเกร็งเอาไว้แล้วค้างจบไว้เลยนะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
อืม
จนกระทั่งเราเริ่มชินกับมันนะเราเริ่มชินกับมันแล้ว
อ่า เริ่มแม่นลูกมากขึ้น
ใช่แล้วเราก็จับให้เบาลงไม่ต้องเกร็งแล้วจังหวะคลายข้อมือเนี่ยก็จะเข้าลูกพอดีละ
อ่า อ
นะตรืงนี้อยู่ที่จังหวะการคลายข้อมือล้วนๆเลย
ม ครับผมมันก็จะฝึกให้อย่างแรกเลยคือ
นะครับ
backswing ถูกขึ้นแล้วทำให้จังหวะคลายข้อมือเนี่ยอยู่ในมาตรฐานที่ควรจะเป็น
ใช่สองอย่างนี้ถ้าทำได้นะชิปเนี่ยเขาเรียกว่า crisp
คือมาจับสองมือชิปดีแน่นอน
<laughs> ชิปดีแน่นอนนะ crisp แน่นอน
เอาไปฮะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณปนมมากครับสำหรับทิปดีๆทั้งหมดนี้คือช่วงของ
ยินดีครับ
On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ
โอ้โห จบไปแล้ว
ใช่นะฮะ On the Tee นะฮะของประนบก็ในชื่อตอนเนินเพิ่มระยะก็น่าสนใจมากนะครับเป็นการแก้อาการที่เขาเรียกว่าคนที่ตี driver มุมกดเนี่ยสามารถทำให้เป็นการตี driver มุมเสยได้ แล้วก็สามารถทำให้แนวสวิงเนี่ยมาจากด้านในเป็น inside out ใครที่มีอาการตีมุมกดมากๆนะฮะเอา drill ประนบไปใช้ดีแน่นอน แล้วผมเชื่อว่าเนินแบบนี้มีทุกที่แน่นอนที่tee off หลุมหนึ่งของสนามกอล์ฟที่ท่านจะไปออกรอบ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญอย่าไปใช้ผิดสาเหตุ ถ้าคนที่มีมุมเสยดีอยู่แล้ว วงสวิงจากในออกนอกดีอยู่แล้วห้ามใช้นะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
และในช่วงของ on the green นะฮะขวาชิปแก้ชึกนะฮะก็แก้ชึก ก็เป็นวิธีเป็น drill ที่ปนพให้ลองใช้มือขวาชิป แล้วก็สามารถลดอาการชึก
อืม
สามารถเห็นตัวเองได้มากขึ้นนะฮะสามารถทำให้ตัวเองชิปได้ดีมากขึ้น ผมเห็นโปรหลายคน้เนี่ย
โอ
เวลาซ้อมชิปบางคนชิปมือเดียวแบบที่ปนพทำเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วพอมาชิปสองมือเนี่ยมันง่ายแล้วไงเพราะว่ามือเดียวเราได้แล้วครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นเทคนิคดีๆนะคะ ในช่วงนี้ค่ะที่เรานำมาฝากกับท่านนักกอล์ฟทุกท่านนะคะช่วงหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจต้องติดตามกันค่ะในช่วงของ
ครับ อืม
Play Off ค่ะ
ครับ